ดูจะห่วงบอลไหมครับดู ดูเฮียจะห่วงบอลไหม เอาบอลไอมาเลย เอาบอลไอมา เอามาเลยเด้อ
อย่าให้น้องเล่นน้ำไปน้องเล่นน้
บอลไอมาเลยมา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  มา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  มามามา มากลับบ้าน
ำมาเยอะเยอะเยอะมาเล่นน้ำพี่ดาวเยอะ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดี เว็บซีครับผมสวัสดีทุกท่านเออเบิ่งสอง สองสอง มาเล่นมาชวนเฮียแต่เช้าเลย เฮียไม่ไปหาก็มาหาเฮียแต่เช้ามาให้เอียงบอกเดี๋ยวผมไปหาเฮียเอง ส่วนเฮียมาเล่นกันครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปละไปละไปไปไปพี่ดาวไปไปบ้านผมพี่ดาว ไปเล่นกองทรายบ้านผมไปไปไป
ไอ้อีกชวนกันไปใส่อีก
ชวนชวนกันเข้าป่าดิ
อย่าเข้าป่าเด้ออย่าชวนกันเข้าป่าเด้อ น้ำหาบ่พอเด้อ
โอ้ยเพิ่น
ถือคู่กันครับ
อืม
มันเลขสิบเอ็ดเลย ไปแล้วไปแล้ว
ดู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 
อ่า สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเรามาพบกันกับช่องดาวเชียงเดือนแฟมิลี่นะครับมาดูความสุข
ไอ้ ชวนเขามาเล่นแล้ว
อ่า
มาทั้งพี่พี่ดาวมาทั้งพี่มาทั้งพี่
ความแสบความซ่าของมิ่งมงคลกับน้องดาวมงคลนะครับผม เฮ้ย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 เพชรน้องอย่าเพชรน้อง โอ้ยจูจูใหญ่กูของมันนี่ตัวนี้แม่
โอ้ของแท้ครับ
โอ้ยของพี่ดาวอีก้
ของผมของแท
ของแท้ตัวนี้แม่ ปาดงูเขียวแม่
ของผมงูเหลือมครับมันมันพี่ดาวงูเขียว ของพี่ดาวก็เขียว
นี่
เออ
ของพี่ดาวงูเขียวมันบ่ของมันจะงูเหลือมมันบ่
เออ งูเหลือมครับงูเหลือม้
โอ ยดาวอายเลยว่ะ
ชวนชวนพี่เขามาเล่นที่บ้านเลย เขาบอกมาหาเขาไปชวนเขามา คิดฮอดเขาแห้งคิดฮอด พี่เฮียคิดฮอดเฮียตัวน่ะ
เออสักไล่ให้พี่
เพิ่นนะเพิ่นนะเพิ่น
มีการสักไล่พี่พ่อม
เออ
เออหนาหนาตัวมึง
นะ
เอาไว้นี่นะเดี๋ยวมันมาเดี๋ยว
หมด ดูดูดูครับดูจากหัวเขาเล่นไหม ของผมตอนนี้ ไปละไปละ มาเฮียครับเดี๋ยวลาพาเล่นบอลเฮียมามาเฮียมา เดี๋ยวผมพาเล่นบอล
ไหนพร้อมคิดได้เนี่ยแน่แน่ แน่ ถอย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 ดาวดาว บ่เอาบ่เอาของกินบ่เอาบ่มีบ่มี พ่อใหญ่พี่เพิ่นบ่ได้ขายมื้อนี้เพิ่นบ่ขาย
ดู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  ดูดูดู ติดคงจะติดพี่มากเลยเนี่ยดูทาง โอ้ เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พ่ออ้วน เจอพ่ออ้วนแล้ว
เออ
ดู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 
เอ้ยอย่าเข้าไปอย่าไปถอยถอยถอยอย่าเข้าไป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  มาไม่ทางดีเพื่อนลูก
เฮ้ยเบิ่งเพื่อนเบิ่งเพื่อนเพื่อน เฮ้ยเออไม่กลัวพี่เลยอ่ะ เฮ้ยบอกเกิดอยากว่าอยากพี่เลยยังไง
ถึงน้องถึงน้อง นั่นเห็นบ่ล่ะน้องเครียดจ้อย
มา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 เจ็บเลย
เครียดเลยบ่นี่
ไปขอมุมอัพเนาะ
เออ
หลีกไม่ได้แล้ว
เซ็ตหมอยเลยบ่นี่
เออ
อันนี้เบียดกันเนาะ
มาลูกมามามา
นะ
ไม่ยอมพี่ถึง
เตะบอลมึงเตะบอลมึงปะรด อ้วนเตะบอลมึง เฮ็ดน้องเฮ็ดน้องเครียดเจ้าเด้เฮ็ดเจ้าก็ได้กับเฮ็ดน้องกับตัว
มาไม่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 เบิ่งเพื่อนเพื่อน พี่ดาหยอกหลายแห้งพอด อืม อืมนี่นี่ ดูจะห่วงบอลไหมครับดู ดูเฮียจะห่วงบอลไหม เอาบอลไหนมาเลย เอาบอลไหนมา เอามาเลยเด้อ
อย่าให้น้องเล่นน้ำให้น้องเล่นน้ำ
บอลไหนมาเลยเด้อ
ให้น้องเล่นน้ำให้น้องเล่นน้ำ ให้น้องเล่นน้ำให้น้อง
ดู ห่วงบอลครับเอากลับบ้านเลยอ่ะ
เอากลับบ้านกันไป้
โอ เรานี่ ให้น้องเล่นหน่อย ดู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  ไปเลยวันนี้ ไปเลย
ไปบ่ไป
ประกาศนะ
บ่บ่ไปบ่ไปแล้วบ่ไป
เฮ้ยเฮ้ยมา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 อยู่มามามา มาอยู่มามา มากลับบ้าน
มามาเยอะเยอะเยอะมาเล่นน้ำพี่ดาเยอะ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 
ลุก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  เออ
บ่ไปน้ำสิไปน้องน้องขึ้น
เออ
อ้วนอ้วน ไปเลยอ้วน
หลบครับหลบก่อน
เพื่อนน้องขึ้นเลยนี่
มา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 
จะอยู่จะอยู่ประตูเขาไม่นะ กูจะเขาไม่ พอไปไปไงปีไปไงปีมันไม่ได้ขายกล้วยเฮ้เฮ้เฮ้
ดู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 
มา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  มันไม่ได้ขายมันไม่ได้ขาย เอา มันไม่ได้ขายมันไม่มีดอกกล้วยอ้อย
ให้ดูมิ่ง ดูการหลบหลีกของเขาครับ
ไปบ้าน อ้วนอ้วนอ้วน
โอ้ย โอ้ยเบิร์ดนี่เนาะ
เจ้าเจ้าดิบ่สิกันได้ดีเลย ไปแล้วไปแล้ว
ก็โยนหยากินอยู่นะ
เรียนน้องว้ายดีจังบ่ล่ะโอ้ตาย
เจ็บตัว
กูไปฟ้องแม่ล่ะ โอ้อะไรถึงยังล่ะลูก บ่เก็บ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 
โอ้ย
โอ้ไปฟ้องแม่ ไปฟ้องแม่โอ้
โอ้ยลูกเตือนลูกไก่ได้เฮ้ยเกลียดเลยมา
ย โอ้ โอ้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 
โอ้ยน้องลูกน้องน้องโอ้ยมิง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 
ถือพี่เบียดซะเด็ก
มิงเอ้ย
เออโอ้ โอ้อาโอ
เหยียบ โอ้
้ พี่ดาวเบียดไป
แม่ครับ พี่ดาวให้ผมครับ
แต่พ่อ โอ้อะไรโอ้ไปฟ้องแม่ พี่พี่ดาวทำดีนะนะพี่ว่าพี่เนาะ ดาวเฮ็ดนี่แม่ อันนี้กันโอ้ย
อย่าไปอย่าไปบอกอย่าไปอย่าไปเล่นกับพี่ดาวลูก อย่าไปเล่นกับพี่ดาวพอแล้วพอแล้วไม่เป็นไกลได้ดิ
ไปไป อยู่ศูนย์เจ้าเดียว เกียรติเจ้าได้หนิไปเฮ็ดใส่น้องคือเจ็บบ่เฮ็ดเด้อ
มาเร็วมาเร็วมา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  มาเร็วมาเร็ว
อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้องไปเกียดพอดอนจะได้จะไปพออ้วนจะได้ไปเฮ็ดเอ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเข้าไปก็เลยลูก
ดูดูดู
มึงไปฟ้องแม่เลย
อย่าออกไปอย่าออกไป
ไปไปไป
ให้พี่ดาวเลย บอกแล้วบัดเชื่อแม่บอกแล้ว
น้องบ่บ้าดอกน้องไปฟ้องแม่แล้วตัวไปเฮ็ดน้องให้หนังไป
ไปเลยวะ ดูดูดู ไปยังล่ะครับไปยัง ฮะไปยังล่ะ โอ้เดี๋ยวต้องดูหลังด้วยครับ
น้องไป น้องเล่นน้ำน้องไปเฮ็ดน้องอีกน้อง
ไปยัง
น้องก็หน่อย
พี่ดาวให้พร้อมครับ พี่เขาหยอกแรงเฉยลูกพี่เขาหยอกเฉยไม่เอาไม่เป็นไร
เอ้ย
อืมให้หยอกลาง
อยากไป
ทำไมนะ
น้องมากลับมาเล่นน้ำเห็นบ่เนี่ย มามามา มามามา
ไปไปไปหาพี่ดาวไปสั่นไป
มามาไปยกกลับบัดนี้สาวไปยกกลับ มามิ่งมิ่งมิ่งออกมาลูกมามานี่ไปยกกลับนี่
ไปไปจะออกกล้าไปออกไหม ง่าย
มามามามิ่งมามามาลูกมา
อย่าไปของมุมอับแม่เดี๋ยวเขาน่ะ
เออมองมุมแคบเนาะ เออมาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้วเออถอย มามา
ดูดูดู
จะพาน้องติดออกไปยังแต่ข้างในสิ
ทำแม่อย่างเดียวเลยอันนี้แล้วทำแม่อย่างเดียวเลยวะ
มาอีกมาอีกมาอีกมา อันนั้นเป็นเบียดน้องไปเลยนะ
มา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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่ดา อยากไปเล่นกับพี่นั่นน่ะ
มามา
อยากไปเล่นกับพี่นั่นน่ะ
มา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 เยอะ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 
พอพี่หันหลังมาก็วิ่งเข้าคอกเหมือนเดิม พี่ดาปวดไม่แห้งปวด พี่ดาน่ะหยอกลายแห้งแห้ง
มาลูกมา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 ไม่ได้ว่าล่ะ
อืมมึงมึง
มาพี่มาพี่ นอนลงเอานอนลงเร็วนอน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 มานอนลงเออนอนลง
ไปหาน้องแล้วไปหาพี่แล้วไปหาเฮียลูกไป มาไปนะครับเครียดแล้ว พี่ดาหยอกผมแห้งปวด
เข้าไป ไปมา ไปนิ่งไปมางานมันเกิด ไปไม่ได้ ต้องยังมาท่านดีมาก
ไม่รู้เลย ไปหาแม่มัน
เฮ้ยเฮ้ยพี่ผมไป น้องเลยยานเลยเบิร์นบ่นั่น ไปไปไป
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ดาวมา เล่นกับน้องครับผม เออ เอ้ย พี่ดาวหยอกลายแห้งครับเพราะมัน เศร้าเลยเศร้า เศร้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม